ทางโรงพยาบาลหลายๆแห่งก็เอามาช่วยกันไม่ให้ทุกปีครับ โครงการที่จะช่วย โอ้ตั้งแต่สจศรีราชาครับ ผ่านไป
ห้าร้อยน่าจะถึงพัน
ไปไปตรงไหม
ตรงครับ ตรงครับ
ใช้ประโยชน์อะไรบ้างดีครับของของเดิมนะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวของใหม่ งั้นเดี๋ยวผม รบกวน ท่านผอเดี๋ยวให้
เป็นโรคอะไร
เดินมาเดินมา
เดี๋ยว
ปีหกสี่
แต่ไม่บอกว่าจะมีด้วยแต่ว่าถ้าของปีเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเขาจัดจ้าง
สายตาว่ามีจอประสาทตาเสื่อมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างไรอ่ะ
ต้อเลยต้อ
ก็ทำทำปกติแต่แต่ตัวตัวนู้นจะไม่สามารถปรับขึ้นลงได้
ไม่เคยไปไอ้นั่นน่ะอะไรนะไคโรแพคติกอะ
ประมาณนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้มาอุดหนุนให้กับโรงพยาบาลสมเด็จ ศรีราชานะครับณศรีราชา จำนวน ยี่สิบ ล้านบาทนะครับเพื่ออุดหนุนในเรื่องของการซื้อเครื่องมือแพทย์ที่จำเป็นของทางโรงพยาบาล นะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการต่อเนื่องมาทุกๆปีนะครับ โดยทุกปีเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้มีการอุดหนุนงบประมาณนะครับในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดชลบุรี นะครับทุกอำเภอนะครับรวมทั้งโรงพยาบาล ทางของสภากาชาดไทยก็คือโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาด้วยนะครับ ซึ่ง ใน การอุดหนุนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความทันสมัยในการที่จะรองรับ ผู้ป่วยนะครับที่มารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา ซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเป็นโรงพยาบาลหลัก นะครับที่รองรับผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ในเขตอำเภอศรีราชา แล้วก็อำเภอข้างเคียงนะครับที่มารักษาเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นความจำเป็นในการที่จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย นะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้ และก็ได้มีการประสานงานนะครับแล้วก็ทำโครงการในการอุดหนุนโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเป็นประจำทุกๆปีนะครับโดยแต่ละปีนั้นก็จะมีงบประมาณ ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับให้กับโรงพยาบาลสมเด็จในทุกๆปี ส่วนโรงพยาบาลอื่นในจังหวัดชลบุรีก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการอุดหนุนนะครับตามความจำเป็นแล้วก็ที่โรงพยาบาลนะครับมีความต้องการ นะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้โรงพยาบาลในจังหวัดชลบุรีนั้นมีความพร้อมมากขึ้นในการดูแลรักษา ผู้ป่วยดูแลดูแลสุขภาพให้กับประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีและ